โอ้ย มาจุดคักจุดแหน่แต่ธูปแหม
เอา คนต่อไป เข้ามา ผู้หลอย มีหยังก็ว่าไป
ปู่ครับ ขอรถงามๆให้ผมจักคันแหน่เด้อ สาธุ
เอา กุมารทอง ให้โชคลาภเรื่องรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฮะจักบาทก็ได้ จักบาทก็
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จักบาทก็ได้
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
น้องคันอยากได้รถงามๆกลับมาอีฮง
เฮ้ย แม่นยังเลยเนี่ย
เราเป็นหยัง
แล้วเป็นยังล่ะ
ก็บ่เป็นหยัง
ไปใส่กับไปไป คนจะขายของ
เราเป็นหยังก็สิขายของคือกัน
ไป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 กูจะขายกูไม่แล้ว
ซุ่มต้มตุ๋นหลอกลวง
ต้มตุ๋นหลอกลวงเงี้ย
ถ้าอยากได้รถงามๆก็มานี่บริษัทอีฮงมดแดงยามาฮ่า รับรองบ่ผิดหวัง
บ่มีเงิน
เออ มาเบิ่งก่อน
เอาเฮ้ย
คันอยากได้รถงามๆลองรุ่นนี้ ยามาฮ่า อาร์ สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี สูบเดียว สี่วาล์ว ระบบหัวฉีดอัจฉริยะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ และไฟหน้า แอล อี ดี โฉมใหม่ สไตล์สปอร์ต มาพร้อมกับโช้คอัพหัวกลับ และระบบกันสะเทือนช่วยให้มั่นใจทุกการขับขี่ หรือถ้าสนใจรุ่นอื่นๆ ทางอีฮงมดแดงยามาฮ่าก็ยังมีให้เลือกอีกหลากหลายรุ่นบ่ว่าสิเป็นกลุ่มรถสปอร์ต กลุ่มออโตเมติก และกลุ่มรถครอบครัว และยังบ่เบิดเพียงเท่านั้น ยามาฮ่าใจดีซอยผ่อน รุ่นซอยผ่อนสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท แจกหนักถึง ห้าพัน รางวัล รางวัลมูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท แถมฟรีประกันหลังการขาย ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล
อาจารย์จะไปใส่อะ
ไปออกรถ
เอานี่ กุมาร
บอไปออกรถอยู่อีฮงมดแดงยามาฮ่าดีกว่า
อีฮงมดแดงยามาฮ่าที่เดียวจบครบทุกรุ่น
อีฮงมดแดงยามาฮ่าที่เดียวจบครบทุกรุ่นเย้